แต่จะยิงแป๊บนึงรอช่างภาพ
ค่ะ
อ่ะ
แป๊บนึง
อ่ะ
อ่ะพร้อมไหมคะทุกคนอันอ่ะ
พร้อมไหมคะ
โมโนยังไม่พร้อมเลย
อ่ะพร้อมยังคะ พร้อมยังคะ
ไปนะ
อ่ะไป
เอา
ไป
ถามเรื่องคุณพ่อนิดนึงทราบเรื่องคุณพ่อแล้วใช่ไหมคะ
ไปนะ
ทราบแล้วค่ะ
ค่ะมันมีอะไรยังไงคะ
ในฐานะลูก
ในฐานะหนูอะค่ะก็ตอนแรกก็
ค่ะมองกล้องค่ะ
ตกใจค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็เริ่มแบบว่าเหมือนคุณพ่อเขาเริ่มไปเคลียร์แล้วอะค่ะวันนี้ก็เห็นว่าออกจากบ้านไปเข้ากรมทหาร
ค่ะ
จริงๆเรารู้เรื่องนี้มานานหรือยัง
เคยได้ยินค่ะเคยได้ยินว่ามีปัญหาอะไรเงี้ยมีปัญหาในเรื่องนี้แต่ว่าไม่รู้ว่ามันจะถึงขั้นแบบถึงที่เป็นข่าวอะไรเงี้ย
อืม อืม
กับเรื่องยศคุณพ่อกับราชการออกจากราชการมันมีความจริงหรือไม่
ราชการไม่ได้ออกค่ะเพราะว่าทางกรมทหารเรือค่ะเขาบอกว่าการที่จะออกเนี่ยคือเราต้องทำให้กรมเสียชื่อเสียงแต่ว่าในกรณีเนี้ยมันเป็นเรื่องเหมือนเรื่องส่วนตัวของคุณพ่อค่ะมันไม่ได้ทำให้กระทบกรมทหารเรือเลย
อืม
แล้วตอนนี้แฟนๆอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็ตกใจเราอยากจะบอกอะไรเพื่อน
ก็ตอนนี้ก็เหมือนคุณพ่อก็ยังปกติค่ะก็ไม่ได้ออกทุกอย่างก็ยังเหมือนเดิมอยู่ค่ะ
จริงๆคุณพ่อเป็นไปตามคำสั่งศาลมาที่บอกว่าโดนเป็นบุคคลล้ม
หลักการ
ใช่ค่ะตอนแรกเหมือนคุยกันค่ะก็เหมือนคุยกันกับฝั่งนู้นนะคะแล้ว
ละลาย
อืม
เหมือนอยู่ๆเขาก็เหมือนปล่อยข่าวมาเลยว่าล้มอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนหนูก็ไม่รู้ว่าสรุปต่อจากเนี้ยคือจะล้มหรือจะคุยต่อหรือจะยังไงอะไรเงี้ย
คือข่าวล่าสุดเหมือนกับว่าเขาเปิดโอกาสให้คุณพ่อไปเจรจาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่เขาเปิดโอกาสเขาเหมือนพอปล่อยข่าวมาแล้วเขาก็โทรมาขอโทษอะไรเงี้ยหนู
อืม
เห็นคุณพ่อพูดว่าแบบเหมือนโทรมาขอโทษแล้วก็เหมือนโทรมาเจรจาแต่ว่าเหมือนคุณพ่อบอกว่าเหมือนปล่อยข่าวไปก็ไม่ได้ถามเราเลยอะไรเงี้ยค่ะคุณพ่อก็เลยแบบว่า
อืม อืม
อ่ะถ้าสำหรับเราผลกระทบความรู้สึกเราเมื่อคนบอกว่าพ่อเรา
สภาพ
ล้มละลายความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ตอนคือตอนนั้นก็ตกใจนะ
เออ
ก็แบบว่าเอ้ยล้มตอนคือหนูก็ไม่รู้ว่าล้มละลายอ่ะคืออะไร
คืออะไรเออ
เออ
ก็เลยถามไลน์ถามเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็อธิบายพอรู้ก็เลยถามพ่ออะไรอย่างเงี้ยคุณพ่อก็บอกจริงๆมันเราก็ยังหนูก็ยังแบบหารายได้ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ช่วยครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
อืมเรามีโทรถามพ่อมาย้อนกลับไปเรื่องราวมันเกิดขึ้นยังไง
สภาพ
ก็ตอนที่เป็นข่าวใช่ไหมคะ
เรื่อง
ตอนเรื่องเนี้ย
ทั้งหมดอะเกิดขึ้นเป็น
เรื่องนี้ทั้งหมด
ปัญหาที่เกิดขึ้นจนมาถึง
ยังไง
จนถึงตอนเนี้ย
เออ
อ๋อ ธุรกิจทั้งหมด
ธุรกิจที่มา
เออธุรกิจเออ
ที่ทำ
ส่งหนทางสู่การฟ้องล้มละลายอ่ะ
ตรงผล
อ๋อ อันนี้หนูไม่ได้ทราบมากนะคะ แต่ว่าก็เหมือนเป็นธุรกิจที่แบบเขาบอกว่าตั้งแต่หนูเป็นเด็กอะไรเงี้ย
อืม
อืม
มันมาตั้งแต่หนูเป็นเด็กแล้วอะไรเงี้ย เหมือนเรื่องมันเกิดขึ้นแต่เด็ก
แล้วเนี่ย แล้วในครอบครัวเราคุยกันยังไงบ้าง
เหมือนข่าวมาแล้วว่าเป็นธุรกิจที่เกี่ยวเนื่องกับบ้านคุณตาคุณยายของเราเรื่องทำปั๊มน้ำมันนั่นนู่นนี่
อ๋อ เรื่องนั้นน่าจะไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วค่ะ เหมือนหนูได้ยินว่าพ่อหนูไปคุยกับทนายอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เหมือนไปถามว่าสรุปมันยังไง เพราะว่าตอนแรกคิดว่าเป็นเรื่องราวอันนั้นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันเป็นอีกเรื่อง
อ่า
มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่หนูไม่แน่ใจแบบว่าเป็นเรื่องอะไรกันแน่อะไร
อ่ะถ้าพี่ถามว่าสถานการณ์มันน่าเป็นห่วงเหมือนที่ข่าวออกมาไหมคะ
ในครอบครัว
เพราะว่าข่าวมันดูแบบว่าโอ้
คือสภาพจิตใจของครอบครัว
รุนแรง
เออ
เป็นยังไง
รุนแรงมากเออ
สถานการณ์ในครอบครัวเหรอคะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็ปกติค่ะไม่ได้ถามว่ารุนแรงไหมมันก็รุนแรงที่แบบข่าวออกไปแล้วครอบครัวก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนคนช็อตไปนิดนึงอะไรอย่างเงี้
เออ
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 ยใช่แต่ว่าก็ตอนนี้กลับมาปกติ
แล้ว
สำหรับ
มีเสียน้ำตากันบ้างไหมอ่ะเพราะว่ามันข่าวค่อนข้างแรง
ได้แล้วสับ เนี่ย
อ๋อไม่ค่ะไม่เพราะว่าเหมือนให้กำลังใจกันมากกว่าค่ะไม่ได้มีเสียงดัง
ระส่ำระสายไหมฮะในครอบครัวตอนนั้นเรื่องรายได้เรื่องค่าใช้จ่ายนั่นนู่น
ก็ นิดนึงค่ะก็ต้องมีช็อตบ้างแหละเพราะว่าแบบมันกระทันหันไปหมดเลย
เออ อืม
แล้วอย่างเรา
อืม
หนูเดี๋ยวนะ
บอกคุณพ่อว่ายังไงคะจะช่วยเหลือหรือ
ก็เหมือนที่หนูเห็นพ่อให้สัมภาษณ์ไปว่าหนูก็หารายได้ได้อะไรเงี้ย
อ่า
ก็หนูก็ช่วยหา
เดี๋ยวนะมันมีคำถามมาบอกว่าการที่สมรักล้มละลายตามคำสั่งศาลต้องห้ามการเป็นข้าราชการตามกฎหมายอันนี้หนู
อันนี้มัน
มันยังไง
ตามกฎหมายเหรอคะ
หนู ตามกฎหมายเออเนี่ย
เหมือนที่กรมเขาบอกว่าถ้าจะแบบออกจากราชการนะคะต้องทำให้ราชการเสื่อมเสียง
อ่า
เสื่อม
เสื่อมเสีย
เสียชื่อเสียงใช่แต่ว่าเหมือนกับเรื่องเนี้ยมันเหมือนพ่อเข้าไปคุยเมื่อเช้าค่ะ
อ่า
อืม
แต่หนูยังไม่ได้ถามนะว่าคุยแล้วเป็นยังไงแต่ว่าเหมือนพ่อก็พูดประมาณว่าคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องของส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะไปอธิบายให้กรมเข้าใจอะไรเงี้ย
ใช่อันนี้คุณพ่อยืนยันกับหนูใช่ไหมว่าคุณพ่อไม่ได้มี
อืม ยังอยู่ใน
ใช่
ผลกระทบ
ราชการปกติ
ก็ยังอยู่ค่ะ
ยัง
เมื่อเช้านะคะอยู่เมื่อเช้าไปตอนนี้หนูก็อยู่
ไม่ใช่พูดทำงานราชการ
เขา
อ่ะเชิญค่ะเชิญค่ะเชิญท่านต่อไปค่ะคำถามฝั่งนู้นค่ะ
อย่างนี้ขั้นตอนต่อไปของคุณพ่อจะทำยังไงไปเตรียมเจรจาอะไรยังไง
คือเขาจะยังไง ต้องไปประนีประนอมกับเจ้าหนี้ไหมอะไรเพื่อจะได้แบบว่าโดน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าเขาจะไปคุยกันยังไง
อืม
แล้วอย่างเราในฐานะลูกเราจะช่วยคุณพ่อได้ยังไงบ้าง
เออ
ก็เนี่ยค่ะก็ช่วยแบบรับงานทำงานก็แบบคือก่อนหน้านี้ตอนเด็กๆก็แบบรับอยู่แล้วอะไรเงี้ยรับรีวิวบ้างรับเดินแบบบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าช่วยได้ก็อยากจะรับอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วยเยอะๆอะไร
เออ เออ อืม เออ จะมาเป็นกำลังหลักให้บ้านอีกแรงหนึ่งไหมฮะลูก
ใช่ค่ะก็ต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่าหนูก็ถามพ่ออยู่ว่าหนูต้องเป็นเสาหลักแล้วใช่ไหมอะไรเงี้ยพ่อก็ตอบว่า
เออที่ย้อนกลับไปตอน
ใช่แล้วแหละ
พ่อบอกว่า
ย้อนกลับ
พร้อมค่ะหนูว่าหนูอายุ18แล้วแบบเริ่มเป็นเสาหลักมันก็ดีในอนาคตข้างหน้า
อย่างย้อนกลับไปตอนนั้นบ้านเรามีปัญหาเรื่องการเงินบ้างหรือเปล่าหรือว่าโอเคฐานะปานกลางปกติ
บ้างไหมเออ
ปานกลางนะคะหรือว่าเขาไม่ได้แบบให้ทำให้หนูรู้สึกว่ามีปัญหาเปล่าเพราะว่าก็ปกติ
ก่อนที่จะมีเรื่องว่าล้มละลาย แบบเศรษฐกิจในบ้านเรามันมีปัญหามาก่อน
ไม่มีค่ะบ้านหนูไม่เคยมีปัญหาเรื่องแบบเรื่องการเงินหมายถึงว่าเวลาสมมติว่าหนูจะไปไหนอะไรเงี้ยคุณพ่อคุณแม่ก็จะ
เออ
support เรื่องเงินให้ตลอดอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ
อย่างคุณพ่อเขาเคยบอกว่าไม่อยากจะรบกวนหนูถึงเรื่องแบบรายได้ของหนู
อ๋อคือ
เอาให้มาเป็นภาระอะไร
ใช่คือเหมือนกับว่าในตอนเนี้ยถ้าเทียบในเรื่องของจำนวนเงินอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าหนูอะแบบหาสามารถหาเงินให้ได้ถึงขนาดที่แบบเขาสามารถเอาไปใช้ตรงนั้นได้ค่ะใช้ในเรื่อง คดีตรงเนี้ยแล้วเหมือนกับว่าเขาบอกว่าคือยังไงหนูก็เป็นคนหาเขาไม่อยากให้มันกระทบถึงหนูอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นปัญหาเกิดจากตัวเขาเขาก็จะรับผิดชอบของเขาเองอะไรเงี้ยคือคุณพ่อก็แมนเหมือนกันนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเกิดต้องล้มก็คือเขาก็จะยอมอะไรเงี้ย
คดี ก็คือล้มแค่คนเดียวไม่ต้องอยากไม่อยากเป็นภาระกับใคร
ใช่คือใช่เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาต้องเป็นคนเดียวก็คือคนเดียว
เบสเสียใจและผิดหวังกับเรื่องที่เกิดขึ้นไหม
ไม่หรอกค่ะ
สำหรับคนในครอบครัว
ไม่หรอกค่ะคือหนูรู้ว่าพ่อหนูแบบคือพ่อหนูเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือพ่อเป็นคนที่แบบจริงใจแล้วก็ตรงๆมากๆแล้วแบบพอเรามีความจริงใจกับใครหนูเห็นเพื่อนพ่อหนูอะไรเงี้ยก็แบบหวังร้ายกับพ่อหนูเยอะอะไรเงี้ยแล้วเรื่องเนี้ยมันก็อย่างที่พ่อให้สัมภาษณ์ไปค่ะว่ามันไม่ได้เกิดจากตัวพ่อหนูเองอะไรเงี้ยมันเก กิดจากคนที่แบบเหมือนเขามาหวังร้ายกับเราอะแล้วเขาทำให้เราเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยใช่
อย่างนี้มันจะมีผลต่อตัวหนูไหมคะ ต่อไปนี้ไม่มองอะไรโลกสวยแล้ว ดักๆไปบ้าง
จริงๆโลกสวยคือยังไงอะก็
ก็ไม่ แบ๊วๆแล้วเราก็ต้องมองเพราะว่ามี
แสดงว่าก็มีคนเข้ามาถามเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะหลัง
เออ
เยอะ
จากข่าวเกิดขึ้น
เยอะค่ะก็พอกระข่าวเกิดขึ้นก็ทั้งเพื่อนทั้งแฟนคลับบ้างอะไรเงี้ยก็ไลน์มาถาม
กลัวคุณไม่เข้าใจแล้วกลายเป็นจุดด่างพร้อยในชีวิตเราไหม
หนูก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเพราะว่าส่วนตัวหนูหนูไม่รู้ลึกขนาดนั้นนะคะแต่ว่าหนูก็อยากจะบอกว่าแบบคือปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะคือหนูยืนยันได้เลยว่าแบบคือคุณพ่อหนูเป็นคนจริงใจกับทุกคนแล้วก็เป็นคนแมนจริงๆอ่ะเพราะว่าคือความจริงใจอะค่ะแล้วพอเราจริงใจไปแล้วเราได้คนที่แบบไม่จริงใจกลับมาแล้วผลมันเป็นอย่างเงี้ยคุณพ่อหนูก็ยังแบบสู้แล้วก็ยอมรับอะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่าแบบพ่อหนูแมนมาก
แสดงว่าพ่อเราก็โดนหลอก
โดนหลอกเยอะเหมือนกัน
เรียกว่าโดนหลอกได้ไหมคะ
อ่ะเรียกอย่างนั้นก็ได้
อ่ะใช่ไหมล่ะคะโดนหลอกไหม
หนูพูดได้ไหมหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
เออ
อันในมุมมองของหนูเออมุมมองของหนูเออ
ในมุมในมองของลูกอ่ะ
เออพอมันเกิดการขึ้นอย่างเงี้ยเรา
ถ้าในมุมมองแบบคนวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยก็นั่นแหละค่ะก็เหมือนโดนเพื่อนหักหลังอะไรอย่างเงี้ย
เออ เอ
อ๋อ
แปลว่าเรายืนยันว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับว่า
อ ว่า
แรงไปไหมอ่ะ
ฮะ
ไม่แรงไม่แรงไม่แรง
อ่ะแรงไปไหม
ไม่ได้ไม่พูดเบาๆลูกใส
ลูกได้อยู่ เออผู้
เพราะว่าคนจะตีความว่าล้มละลายเพราะว่าพ่อเราใช้ชีวิตฟู่ฟ้ากับแม่ตอนที่ได้แชมป์ใหม่ๆแล้วเป็นหนี้
ฟ้าใช้ ใช้เงินเยอะอะไรเงี้ยเออ
จนโดนศาลฟ้องละลายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคะเพราะว่าแม่เป็นคนที่เคี่ยวมาก แม่เป็นคน
กูชอบตรงนี้กูชอบตรงนี้
เคี่ยวมากค่ะ
เป็นคนมัธยัสถ์
เออ
มันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือยเพราะว่าส่วนตัวหนูเองอย่างเงี้ยหนูขนาดหนูเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยคุณแม่ยังบอกว่าแบบต้องขอทุนให้ได้นะถึงได้เรียนแล้วที่หนูได้เรียนม.รังสิตก็เพราะว่าหนูได้ทุนอะไรเงี้ย
เออ เออ เออเออ
คุณแม่ก็แบบพยายามที่จะแบบกระตุ้นให้เราแบบรับผิดชอบตัวเองแบบค่อนข้างเคี่ยวเหมือนกันค่ะ
อืม คุณแม่เป็นไงบ้างตอนนี้สภาพจิตใจ
คุณแม่เหมือนคุณแม่จะก็เหมือนดูเครียดๆมากกว่าพ่อนะคือพ่อยิ้มแต่คุณแม่ก็จะมีกังวลอะไรเงี้ยอย่างหนูมาวันนี้ก็กังวลเหมือนกันว่าเดี๋ยวจะยังไงอะไรเงี้ย
เออ โอเค ขอบคุณค่ะ
เบสอยากรู้ว่าตั้งแต่หลังที่แบบมีข่าวออกไปอ่ะสถานการณ์เรา
ไม่สั้นค่ะ ไม่ยาวก็ทางข้างหน้าเลยค่ะทั้งหมด
น้องน้อง
ตรงนั้นก็เลยช่วยได้
อาเบสถ่ายรูปเบสก่อนหนูถ่ายรูปนี่มาสวยเลยลูกตัวใหม่
ไม่ค่อยเห็นพี่นิดนึงเดี๋ยวโอเคค่ะโอเคค่ะหนึ่งสอง